ครับผม ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง แฟนครับแฟนเพจ YouTube ทั้งหลายทุกท่านทุกท่านทุกทีทุกข้าง ครับ พาพี่พาน้องอัปเดตเยี่ยมชม สวน เกษตรผสมผสานคือเก่าครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่านผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ เป็นที่เคารพรัก คิดฮอดจะถึงทุกคนที่เข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องคนรักเกษตรครับ เกษตรลุยสานพันธุ์ข้าวเหนียว เกษตรคนจนครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่เฮากะ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ คนอุดรครับพี่น้องส่วนต่างผม คนจังหวัดอุดรครับ เบิดสินเบิดตอนเบิดเนื้อเบิดหนังแล้วพี่น้อง <laughs> อ่า ก็ขอ สวัสดีทุกท่าน อ้ายน้องพ่อแม่หรือเพื่อนพ้องน้องพี่ เอ่ยอ้ายทุกคนที่เคารพ ฝาก พี่น้องทาง ไกลทั้งไกลครับ ทาง เมืองลาว หรือ ส่วนต่างของต่างทางต่างประเทศ ไปโซเชียลไป ทั่วทุกหนแห่งก็ขอ กำลังแรงใจจากเพื่อนฝูงทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านทุกที่ทุกทาง ด้วยความเคารพครับ ขอ นำเสนอให้พี่ให้น้อง รับชมครับเมื่อคืนฝนตกแห้ง พ่อแม่พี่น้อง ทางอุดรบ้านผมฝนตกแห้งครับตั้งตีสามหอดหกโมงเช้า น้ำไหลหลากครับ อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ก็ เป็นผลดี ต่อ สวน ชาวเกษตรทุกท่าน พี่น้อง ครับ ก็ดีหลายหลายอย่างครับนะ ช่วงฤดูกาลหน้าฝน เฮากะบ่ได้ลำบากถึง คือคือหน้าแล้งครับเพราะว่าการเขาน้ำเขาน้องให้ต้นไม้ พืชไม้ หน้าแล้งลำบากครับเป็นการลำบากแต่ว่าหน้านี้ ก็ดีครับเฮาก็ดูแลรักษาเอา อย่าเฮาเบิ่งแยงใส่ ชีวภาพ หรือดูแลเขา โดยการ ปรับปรุง อันที่ใดอันใดที่ที่มา กำจัด พวกเชื้อราหรือเชื้อโรคในเงาไม้ เฮากะพยายามหามาครับ จะเป็น จุลินทรีย์หรือ อ่า ส่วนใดที่ภาคเกษตรของเฮาที่ได้นำมา ซอย กำจัดหรือ ป้องกันเชื้อราพี่น้องเพื่อนฝูงเฮาก็ได้ มีการ หาประสบการณ์ครับ หาประสบการณ์น้ำหัวน้ำสวนเฮาการศึกษาเรียนรู้พี่น้อง ทุกท่านทุกคน ภาพรวมครับ ถ้าเบิ่งภาพรวมตอนนี้ก็ อ่าก้อนชีฟ้าก้อนเมฆก็ จับโตจับกุมอีกแล้วครับ คาดว่าคือสีตกลงมาอีกบ่โดน ตกแห้งครับพี่น้อง ตกงามพร้อมตกคลองพร้อมฝนก็ถือว่า ดีมากครับ ครับพี่น้อง พาพี่พาน้อง นำเยี่ยมชม ส่วนที่เฮาเฮ็ดเฮาทำบางท่านก็ได้ถามเข้ามา เฮ็ดเกษตร คือเฮ็ดเกษตรนี่ การดำรงชีพ หรือ การครองชีพบอกง่ายๆแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ปีแต่ละปีละเดือน อยู่ได้จังใดเพิ่นถามผมเข้ามา ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแบบ เฮารูปแบบที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำการดำรงชีพด้วยการ อาศัยพืชไม้ พวกอายุสั้น หรือสี่สิบห้าวันได้มากได้ผลเฮาก็ ปลูกลงไปครับพี่น้องหมุนเวียนเปลี่ยนไป เอานี่ออกเอานั้นลงปลูกครับ ก็ปลูกไปเรื่อย อ่าพืชไม้พันธุ์ไม้เขายังบ่ทันเป็นหมากเป็นผลเฮาก็ เฮ็ดแนวอื่นครับเฮ็ดแนวอื่น อ่าเฮ็ดแนวอื่นตอนต้นไม้ตอนพืชไม้พันธุ์ไม้ หรือปลูกพืชปลูกผัก ปลูก แบบไฮโดรหรือปลูกแบบ ยกแปลง ยกแค่เฮาก็ปลูกไปครับ มันก็มีหลายวิธีพี่น้อง ป้องกันบ่งนอน วิธีใด เฮาก็ มี วิธีป้องกัน การปลูก หรือการเบิ่งการแย่งการรักษาดูแล เฮาก็ มีวิธี มีแนวกำจัดครับไล่บ่งหนอนครับ อ่าเพราะว่าหน้านี้ <coughs> ขอโทษครับ คือหน้านี้ บ่งหนอน อ่าหายแห้งครับบ่งหนอน หน้านี้บ่งหนอนนี่ระบาดหลายพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่านก็จะเจอปัญหา ครับการ ดูแลรักษา เป็นผัก หน้านี้ปลูกยากครับพี่น้องเพื่อนๆเฮากับเบิ่งครับเป็นธรรมชาติ มีห้างนก ห้างหนู มาใช้ไว้เพิ่งครับ ส่วนทางนี้ ก็เป็นไผ่ ไผ่เฮาก็สิปลูกสารพัดอย่างครับบงน้อยบงใหญ่ บงน้อยบงใหญ่หรือไผ่หวาน หรือไผ่เลี้ยงพี่น้องก็คง สิรู้จักครับทั่วไป เฮาก็ปลูกไปครับพอปลูกไผ่ตระกูลไผ่นี่ปลูกง่าย เขาติดแล้วเฮาก็ดูแลรักษาเขาเฮาก็เบิ่งแยงไป เขาก็พร้อม ให้เฮา ได้มาได้ผลครับโดยการออกหนอ อย่างดีครับ เฮาก็อย่าจงไว้หลาย จงไว้หลายหลายเกิน อ่าก็บ่ได้ก็บ่ดีครับเฮาก็พยายามเอาออกเอาหนอเขาออกไปเฮ็ด อ่า หน่อไม้หนึ่งหรือหน่อไม้หงเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไว้ ไปกินถ้าใส่หน้าแล้งครับ ก็เป็นไปแบบนี้แหละครับเพราะว่า วิถีชีวิต ของคนเฮ็ดเกษตร ก็ต้องพลิก ไปตามสถานการณ์ครับ พลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินพลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองครับพี่น้องเพื่อนฝูง อ่าหั่นห่าง เขาก็ปลูกได้ครับแซมลงไปเอามาปลูกไม้ตายเขาก็เอามาปลูกไม้ครับเป็นไผ่ อ่าเขาก็สามารถแยงแง่ขิ้งกันได้ขึ้นได้คือเขาครับงอกงามได้คือเขาเขาก็บ่ต้องไปซีเรียสครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็ คอยเจริญเติบโต ให้เฮา งอกงามงอกเงยไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทุกภาคส่วนของคน ที่ดำรงชีพ อยู่กับเกษตรที่ เหตุผลที่ไปบ่รอดอยู่บ่ได้ ก็คือ รอ ตั้งแต่พืชใหม่สิให้มากให้ผลพืชใหม่ต้นใหญ่ใช้เวลาเป็นปีสองปี เขาบ่ทันให้มากให้ผลเฮาต้องเฮ็ดแนวอื่นเสริมครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย หมูเห็ดเป็ดไก่ครับพี่น้องเลี้ยงลงไปครับ อันใด ที่สามารถสิให้เฮา ได้จุนเจือหรือเลี้ยงชีพเฮาไปเป็นมือเป็นวันเป็นปีเป็นเดือน เฮาก็ต้องเฮ็ดหาครับศึกษาด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเอง อ่าครับพี่น้องเฮ็ดจังไดเกษตรจังสิอยู่มีความอยู่รอด อ่าเฮาบ่มีการ อ่าพัฒนาตัวเองเฮาบ่มีการ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือแก้ไข ด้วยวิธีเฮ็ดของเฮา อ่าการดำรงชีพการใช้จ่าย อ่าที่ได้มา เฮาก็ต่อยอดครับพี่น้องเฮาก็ต่อยอด ต่อยอดไปอ่าได้มาเฮาก็ต่อยอดหามาเติม เพื่อให้หลายครับให้หลายให้หลายหลากหรือเพิ่มทวีคูณขึ้นพี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่านทุกคนที่เคารพ กะเขามาเบิ่ง วิธีช่องทางการเฮ็ดเกษตร ก็บ่แม่นเรื่องง่ายและก็บ่แม่นเรื่องที่ยาก พี่น้องก็ปัญหามันก็มีอยู่แล้ว คือการเฮ็ดการทำ การใช้เวลาการอดการทนการขยันและหมั่นเพียร การต่อสู้กับชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา อันนี้มะขามเทศยักษ์ครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ครับ งามหายแห้งปีนี้ คิดว่า เขาก็สิตอบโจทย์ให้เฮาครับ ผมปลูกลงปีแรก รักษายากครับเฮาลงมือเฮ็ดปีแรกรักษายากเพราะว่า บรรดาหญ้าทั้งหลายพืชใหม่เฮาบ่ทันใหญ่ทันได้งามท่วม เมื่อเขาขึ้นสูงขึ้นมาแล้วก็เป็นการ สำบายครับกับสบายเฮาก็บ่ได้ ได้หญ้าเสียหญ้า เขาก็ใหญ่งามหญ้าไปครับ ครับส่วนทางนี้ไผ่นี่ก็สิอยู่ประมาณ ร่มหันร่มนี่ก็สิอยู่ประมาณร้อยกว่าครับร้อยกว่าต้น ผมก็ไปสับแซมปลูกไม้ไปเรื่อยๆ ครับเบิ่งแง่งครับเยี่ยมชม อ่าครับ พี่น้องเพื่อนฝูงผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็เข้ามาเบิ่งเป็นช่องทางครับพี่น้องทางฟัง ต่างประเทศ หรือทั่วไปครับทางพี่น้องทาง ฝั่งเวียงจันทน์หรือเมืองเมืองลาว ก็รับชม เป็นแนวทางครับผู้ลูกหลานน้องนุ่งผู้ เฮามีที่มีฐานมีไฮ่มีนา พี่น้องคนลาว ก็สามารถเฮ็ดได้ครับ สภาพที่ดินบ่ใช่ปัญหาครับสภาพดิน บ่ใช่ปัญหาพื้นดิน ทุกพื้นดิน มีคุณค่าครับเฮาเฮ็ดให้ อย่าให้อย่าให้เฮาอยู่แบบ อดแบบจนแบบลำบาก แบบ อยู่แบบบ่มีความหวังครับพี่น้องเฮาลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา สู้ครับมีจกมีจอบมีเสียม มี กำลัง สุขภาพร่างกายเฮาดีฟ้าวเฮ็ดครับพี่น้องน้องนุ่งลูกหลาน เฮาอย่าไปไปล่อ วาสนาครับอย่าไปล่อวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกได้ครับเพิ่นว่า บางท่านถามผมว่าเฮ็ดเกษตรมันบ่มีเงินลงทุนเด้เพิ่นว่า บางท่านเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเกษตรลงทุนหลาย ส่วนต่างเฮ็ดจังใด ผมให้ข้อคิดครับ เฮ็ดเกษตรเริ่มแรกพี่น้อง เฮาบ่มีทุน แต่บ่ใช่ปัญหาเอาข้อนี้ไปคิดครับ หา แนวใดที่ปลูกได้แนวใดที่ เฮา ขอพี่น้ำขอพี่ขอน้ำพี่น้ำน้อง น้ำเพื่อนน้ำฝูงลูกบ้าน ในเมืองหรือมีพี่มีมีญาติเฮาก็ขอครับกล้วยอ้อยซอยปี ไผ่ เฮาก็หามาครับปลูก ทีละ เก้าต้นสิบต้น ปลูกไปขยายพันธุ์ไปน้ำครับพอได้ปีหนึ่งครบปีหนึ่งเขาก็สามารถ ให้เฮาได้ขยายพันธุ์ออกไปก็ได้หลายครับพี่น้องปลูกกล้วยก่อนครับ แนะนำให้พี่น้องลูกหลานผู้ที่เฮ็ดเกษตร ที่บ่มีทุน ก็ให้ปลูกกล้วยครับปลูกกล้วยปลูกไผ่ พยายามคอยเฮ็ดคอยหาครับคือผมก็คอยเฮ็ดคอยหาคือกันครับพี่น้อง ก็จังได้หลายครับนี่เขาก็ตัดตอนครับเมื่อเขาใหญ่ขึ้นมา อายุไขเขาได้พ่อสมควรเวลาเขาก็ตอนออกครับตอนออกจะเป็นมะขามเทศยักษ์ จะเป็น ไอ พืชพันธุ์ใหม่เขาก็ตอนออกครับจะเป็นบักซีดาฝรั่งกิมจูจะเป็น บักม่วงเขาก็ตอนออกพี่น้องเสียบยอดเสียบทาบกิ่ง เกิดประสบการณ์ครับพี่น้องเกิดประสบการณ์เกิดคมลูกเกิด ให้เป็นข้อคิดเขาก็สามารถ จังพี่น้องทาง เมืองลาวเพิ่นก็ว่า ค่าเงินต่ำ ลำบากการครองชีพ อันนี้ผมขอให้เขามาเยี่ยมชมครับพี่น้องทางฟังเวียง เขามาเยี่ยมชม ผมสิบอกให้ฟังครับแจ้งๆครับพี่น้อง การที่เฮ็ดเกษตร พี่น้องลูกหลานทางเมืองลาว ค่าเงินแข็งโตหรือค่าเงินต่ำ ก็น่าเห็นใจครับ ทุก คน ทั้งหลายตกอยู่ใน วิกฤตการลำบากดำรงชีพตามผมเบิงทางโซเชียล ทางพี่น้องเพิ่น ทาง เวียงจันทน์เพิ่นได้ถ่ายทำผมก็ได้เข้าไปเบิ่ง อ่าบางท่านก็ว่าลำบาก ขายของให้มือละ สามสิบสี่สิบบาทแต่ว่าการครองชีพหลายคนอยู่กิน ลำบากเพิ่นว่า อ่ามันก็เลย บ่มีที่ที่ไปที่มาก็ปลูกผัก ปลูกมี เลี้ยงชีพไปก็ได้บ่หลาย ค่า นี่แหละครับผมก็เลยอยากให้พี่น้องปลูกครับปลูกลงไปเฮ็ดปรับเฮ็ดปรับปรุงครับแก้ไข ปลูกหลายอันหลายอย่างปลูกลงไปครับจะเป็นข่าตะไคร้ อ่าเฮาก็ปลูกลงไปเฮามีหนองสาหรือมีคลองไก่เนาะไก่คลอง อ่าไก่เขื่อนหลวงอ่าเขื่อน อ่าที่มีคลองน้ำผ่านหรือเฮามีน้ำ หนองน้ำน้ำสา อ่าเฮาก็เฮ็ดครับเฮ็ดเริ่มเฮ็ดลงไปหาทุนหาแรงครับพี่น้องหาทุนหาแรง หา ทุนเฮาสิหมุนเวียนไปทางหน้าพี่น้องเพื่อนๆ อ่าเฮาก็พิจารณาเอาครับ อ่าพิจารณา อยากให้พี่ให้น้อง อยากให้ลูกให้หลาน อ่าผู้วัยหนุ่มซุ่มกำครับ อ่าเด็กที่เรียนหนังสือจบออกมาแล้วบ่มีงานทำ ก็ไปปลูกผักปลูกมีซอยพ่อซอยแม่ อยู่น้ำไร่น้ำนาน้ำหัวน้ำสวน ก็หลาย พี่น้องทางฝั่ง ทางเมืองลาว ก็ผมก็ได้เข้าไปติดตามเยี่ยมชมทางช่อง YouTube ของพี่น้องทาง ฝั่ง ก็ขอให้เขามารับชมครับช่องคนรักเกษตร พิกัดตั้งอยู่อุดรครับอยู่อำเภออยู่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อำเภอศรีธาตุครับพี่อำเภอศรีธาตุพี่น้อง ก็เขามาเยี่ยมชมเบิงแย่ง พาพี่พาน้องเบิงครับ ก่อนผมลงมา ก็บ่มีหยังครับบ่มีหยังมากมายมีที่จอบกับเสียมคือผมบอกให้พี่ให้น้องฟัง ก็อยากให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน คิดครับ อย่าเมื่อรีรอ เมื่อเฮา จน เฮาสิไปหารับจ้างแต่คนอย่างเดียว มันลำบากครับ ฝากฟังทางพุ่นก็คือกัน ที่ทางหลายครับ ไรหนึ่งสองไรงานหนึ่งสองงานพี่น้องเฮ็ดครับเฮ็ด ปลูกข่าปลูกตะไคร้ก่อนครับลงทุนลงห้อน เฮาบ่ได้ลงทุนหลายครับปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกกล้วย ปลูกลงไปปลูกไผ่ เฮามีทุน เฮาก็ต่อยอดคอยซื้อต้นไม้มาปลูก ปีละสิบต้นเศร้าต้นครับพี่น้อง เฮากับพลิก หาในแนวอื่นก่อน ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนฝากฝูง เป็นข้อคิดครับ เฮา เฮ็ดให้ ครองชีพ ไปได้ พี่น้องเฮ็ดให้ ดำรงชีพ อยู่ตลอดได้ได้ได้ไปตลอด เฮาก็ต้อง เฮาบ่มีความรู้เฮาบ่มีประสบการณ์เฮามีการศึกษาสูงครับ ชีวิต ถึงมันจะลำบาก ยากเข็ญ เฮาหยิบยกประเด็นข้อนี้ขึ้นมาครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ดแบบ ให้ เป็นองค์ประกอบของพื้นฐานของเฮา ชีวิตชาวไร่ชาวนา เฮ็ดให้คุณค่าของความจน ให้สูญหายไปครับ ให้หลุดให้พ้นจากความจนให้มีแต่ความผาสุกอุดมสมบูรณ์ พูนทรัพย์ครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างก็สิคอยเป็น ทรัพย์สินเงินทอง ต่อยอดให้เฮา สู้ไปครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เพื่อนๆหรือน้องนุ่งลูกหลาน อยู่ทางฝากฟังก็ให้เขามา รับชมฝากติดตามครับผมก็สินำเสนอ เป็นข้อคิดหรือแนวทางสิ่งดีๆมีประโยชน์ พาพี่พาน้อง ปรับหรือเฮ็ด ครับหรือเฮ็ด เฮ็ดจังได เฮาจะเฮ็ดได้นับหนึ่งแบบใด ครับพี่น้องก็คือผมแนะนำไปครับก็ให้ปลูก ข่าตะไคร้ กล้วยอ้อยซอยปีหรือมะ พืชไม้ อาจจะเป็นไผ่ ปลูกลงไปครับพี่น้องปลูกลงไปข่านี่เขาก็ปลูกหลายดีเป็นยิ่งดีครับ หน้าแล้ง จำหน่ายขายดีครับหน้าแล้ง อ่าเฮาก็เฮ็ดไปครับนี่จำปาดะนี่กำลังงามครับงามมืองามเว้นทั้งกล้วยนี่ก็ หน่วยใหญ่หวีใหญ่ครับเพื่อนๆเขาก็อุดมสมบูรณ์ อ่าผมเฮ็ด ปีแรก หรือ อ่า เข้าปีที่สองปีแรกลำบากหลายครับพี่น้องปีแรกลำบากหลายเพราะว่า ชักหนาพอถึงหลังเขาเฮ็ดใหม่ๆ ครับ อุปกรณ์ การใส่ใจ ในการหมุนเวียน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ปีแรก ลำบากพี่น้องลำบากเฮาก็สู้ไปครับอดทนไป การดำรงชีพการใส่ใจหรือการอยู่การกิน การจับจ่ายใช้สอย เฮายังบ่ทันมีแนวไปนะมาครับปีที่แรกมีแต่รายจ่าย แนะนำก็เลยอยากแนะนำให้ เกษตรกรน้องนุ่งลูกหลานผู้ ฝากฟัง ก็อยากให้ พิจารณาครับเพราะว่าผมขอไปเบิ่งทางยุทธช่องทาง ยูทูบทางพี่น้องเวียงเวียงเวียงจันทน์เพิ่นได้ถ่ายทำเขาไปเบิ่งแล้วผมก็เลยมีข้อคิดอยากให้พี่ให้น้องลูกหลาน เพราะว่าล้วนแล้ว คนอีสานเฮาบ่ว่าสิอยู่ไสครับ มีที่ดินมีไร่มีนาทุกคนทุกท่าน สามารถ เอาไอเดียความคิดหรือเอาประสบการณ์ครับมา ปรับปรุงหรือเฮ็ดให้คน เฮ็ดดีได้ครับเฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ ทุกคนเฮ็ดได้ครับความสำเร็จ ความสำเร็จ บ่ใช่ปัญหาครับเฮามี มานะเฮามีความอดเฮามีความขยัน ครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นทรัพย์สินเงินทองพร้อมที่ติตอบโจทย์ให้เฮาเข้ามา จุนเจือ ครอบครัวเฮาได้ครับเพราะว่า ส่วนต่างของคนเฮาเฮาสิรอตั้งแต่ ให้คนอื่นช่วยให้คนอื่นช่วยเหลือเฮา อ่ามันบ่ใช่ครับมันก็บ่มันก็เขาสิช่วย อ่าบ่อยครั้งพี่น้อง ก็ให้คิดเอาครับเฮาก็ต้องพึ่งพาตัวเองครับโดยการยึดมั่นหรือหาแนวเฮ็ดครับ เฮ็ดให้เป็นอาชีพเฮ็ดให้มั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืน เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างตนสร้างตัวเฮายืนหยัดด้วยลำแข้งเฮาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยียนรับชม นี่แหละครับหลายชีวิตพันชีวิตเขาก็ เป็น อ่าสิ่งที่เขาปลูกเขาลงไปแล้วก็พืชไม้หลายตะหลายอันหลายอย่างหลากหลายต่างสายพันธุ์ อ่ามาโฮมอยู่ในสวน ครับพี่น้องอ่าตู้ เอ ที เอ็ม ใหญ่มาไว้สวนครับ ล้วนแล้วจะเป็นเป็นเงินเป็นทองเขาสิกดเอาหน่อยเอาหลายมือใด มือละเล็กละน้อย มือละหน่อยละหลายก็อยู่กับเขาครับพี่น้องแม่นบ่ครับ เขาก็เฮ็ดไปเฮ็ดซ้ำมีดีซ้ำเห็นพัฒนาโดยกันวิวัฒนาการการปรับปรุงแก้ไขประสบการณ์ของเขาอ่าเป็นคนจนเราต้องสู้และดิ้นรนและขยันและอดทนและหมั่นเพียรครับทุกท่านทุกคน ฝากเป็นข้อคิดครับอ่าบ่มีผู้ใดที่เกิดมามี อ่าพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับผู้เพิ่นมีบุญวาสนาส่วนต่างก็ บ่ได้ว่ากันแต่เฮาเกิดมา อ่าขอมีตีนมีมือมีแขนมีขาประกอบสามสองครบเฮาก็ภูมิใจครับ อ่าขอนำพาพี่น้องเป็นประโยชน์สิ่งใดที่เฮา อ่ายังบ่ทันมีผู้สิเฮ็ดนำก้นหรือผู้สิเริ่มจะสิคิดสิเฮ็ด ให้ลงมือทำครับอย่ารีรอพี่น้องอย่ารีรอ การเฮ็ดการทำ อ่าคือเฮ็ดก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีเฮ็ดรุ่นก็บ่ได้เสียเปรียบครับเฮาก็ได้วางแผน อ่า หลายช่องทางที่เฮาเบิ่งเฮาก็ได้เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเป็นข้อคิดเฮาก็เอามาประยุกต์แล้วเฮาก็มาเฮ็ด อ่าการ บริหารด้วยจัดการด้วยน้ำหรือการปลูกฝัง อ่าหรือระบบการปลูกการทำการจับใจ อ่าการปลูกผสมผสาน เฮ็ดให้ ดีขึ้นครับ เฮ็ดให้ดีขึ้น ปลูกทุกอย่างที่กินได้ปลูกทุกอย่างที่ได้กินครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนฝากฝูงเพื่อนอ่าอายยายน้องนุ่งพ่อแม่ อ่าก็ขอให้ อันนี้ผมเป็นเกษตรกรที่ อ่า ลงมาเฮ็ดด้วยใจครับด้วยใจ โดยบ่มีความรู้โดยบ่มีการศึกษา แต่ว่าผมเฮ็ดด้วยใจครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาเกิดความรู้ เกิดประสบการณ์จากตัวเองครับ พี่น้องความรู้สิได้มาจากไสได้มาจาก ประสบการณ์จากการเฮ็ดการทำของเฮา นำพา อ่าเป็นความรู้ ยิ่งกว่าการศึกษาที่เขาได้ศึกษามา ภาคปฏิบัติชั้นเยี่ยมครับพี่น้อง สามารถ รู้จักการแก้การปลูกการ อ่า ปรับเปลี่ยนแก้ไขต้นไม้ ติดเชื้อโรคหรือตกโรคตกภัยเฮาก็สามารถแก้ไขได้ครับ พี่น้องทุกท่านบ่ต้องไปคิดหยังมากมายครับวิวัฒนาการ เกษตรผสมผสานเฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่สารเคมีครับ วิธีการ บำรุง พืชไม้พันธุ์ใหม่เฮาก็ ดูแลด้วยการเอา เศษ พืชไม้ เฮามาหมักหมมเฮาก็มาบ่ม หมักน้ำฉีดพ่นครับสิมีหลายหลายอย่างครับสอบถามใต้คลิป พี่น้องให้ความรู้พี่น้องลูกหลานทุกคนทุกท่านพ่อแม่ ให้ เบิดครับให้เบิดบ่ได้แพงครับประสบการณ์และความรู้ฝากพี่ฝากน้องเขามาเป็นกำลังแรงใจ ทางช่องทาง ช่องคนรักเกษตร ขอ ให้พี่ให้น้องเขามาเยี่ยมชมครับ สำหรับสุดท้ายนี้ ก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าคลิปรุ่นยังสีน้ำผ้าพี่น้องเสนอนำเสนอสิ่งที่ดีมีประโยชน์มีสาระ ให้ เบิ่งให้ชมต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ